จริงๆแล้วหลักๆอะข้อแรกที่สำคัญที่สุดอะมันคือ innovation innovative คือความทันสมัย ต้องยอมรับว่า สาม ซี เป็นบริษัทที่เหมือนแต่ละครั้งที่เราเจอกันอะนายก็จะได้อัปเดตเทรนด์ไปด้วยอันนี้ต้องบอกว่ายกให้เป็น
อืม
the best เลย
อืม
ในความทันสมัย innovative เนาะ
มากเลยครับ
innovation ส่วนข้อ สอง ก็ในเรื่องของการใส่ใจดูแล ไม่ว่าโจทย์อะไรมา สมมติว่านายบอกเอ้ยนายอยากจะข้ามเทรนด์อยากได้อะไรใหม่ๆ
อืม
ทาง สาม ซี ก็สามารถตอบโจทย์ แล้วก็เขาเรียกว่า mix and match สารสกัดที่ดีให้ได้ อันนี้ต้องยอมรับว่าก็ที่หนึ่งเหมือนกัน
อืม ทำได้ดีขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้อสามเนี่ยจริงๆ เราก็พูดในเรื่องการดูแลเนาะเราก็รู้จักกันมาหลายปีก็ต้องบอกว่า สาม ซี ไม่เคยทิ้ง
อืม
ไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ ๆ หรือให้เราเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ได้รับข้อมูลหรือพร้อมที่จะดูแลเราไม่ว่าจะปริมาณเท่าไหร่ก็ตาม
อืม
นี่อันนี้คือ สาม ข้อที่ครอบคลุมที่บอกว่าไม่ไปไหนจาก สาม ซีแน่นอน
โอ้โห
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็ถือว่า happy มากค่ะที่ได้ทำงานกับคุณนัทแล้วก็ในส่วนของทีมเซลล์ทั้งหมดที่ดูแลมาเนาะแล้วก็พอมางานวันนี้ก็ประทับใจเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังได้รับความรู้ใหม่ๆ innovation ใหม่ๆ innovative ใหม่ๆ ในเรื่องของสารสกัดนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปก็เชื่อว่าปีถัดไปก็น่าจะได้รับรางวัลในสาขาอื่นด้วย
แน่นอนแน่นอน <laughs> แน่นอนแน่นอนเลย
<laughs> นะคะ เออโอเคมากเลยค่ะ
ครับ ครับก็เรียกว่าฟังแล้วก็รู้สึกเป็นกำลังใจนะครับที่คุณไนท์ก็เรียกว่านึกถึง สาม ซี ก็นึกถึงความเป็น innovation ทั้งตัววัตถุดิบแล้วก็รวมถึงการช่วยในการพัฒนาสูตรตามโจทย์ที่คุณไนท์มีให้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ดีใจเราก็จริงๆก็เป็น position ที่ทางเราพยายามให้ความสำคัญเราก็ดีใจที่ทางคุณไนท์เองก็สัมผัสตรงนั้นได้และที่สำคัญก็ความเป็น partnership ที่คุณไนท์ก็สัมผัสจากทีม สาม ซี ทุกคนนะครับ
ได้ค่ะ
ก็เรียกว่า สาม ซี เองก็เราก็อยากจะเป็นหนึ่งใน partner ในดวงใจคุณไนท์นะครับขึ้นมาค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับ
โอ้ยเราก็ต้องบอกว่า
ครับ
Ultimate เราก็ฝากบริษัทเล็กๆไว้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจ วันไหนมีสารสกัดดีๆ ก็พุ่งตรงหาเราได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยินดียินดีรับข้อมูลใหม่ๆ ยินดีรับความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา
ยินดียินดีมากๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าสินค้าที่
นะคะ
launch ออกไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สร้างเอ่อเรียกว่าสินค้าที่ดีให้กับสู่ท้องตลาดที่เขามองหาโปรตีนคุณภาพโปรตีนที่ช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ดูแลรูปร่างนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง launch ออกไป สิบเก้า วันลูกค้าก็ค่อนข้างจะ happy happy ในเรื่องของผลลัพธ์ ในเรื่องของรสชาติ ในเรื่องของความประทับใจไม่ว่าจะเป็น feeling ที่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่อนข้างครอบคลุม
ครับก็เรียกว่าเป็นกำลังใจดีใจมากเวลาเวลาที่ทาง
ได้ค่ะ
brand owner อย่างคุณไนท์เนี่ยมี feedback อย่างนี้เราชื่นใจครับแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ทีม สาม ซี ที่จะมุ่งมั่นในการสร้าง trust แล้วก็ดูแลกับทาง Ultimate Innotech ให้ดีที่สุดนะครับ
ได้เลยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคุณไนท์ครับสวัสดีครับ